Tractor Liu Gong B1604 ครับ ใหม่แกะกล่องจากเมืองจีนครับตัวนี้ ราคา3.5 ล้านครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ เจอกองดินของรถ10 ล้อหนึ่งกองนี่ <laughs> รู้เรื่องเลยครับ ฉลุยเลยครับทุกคน ใบผ่านหน้าสามารถปรับระดับได้ครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวา ปรับระดับได้เลยทีเดียวนะครับคล่องตัวมากครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นห้องปรับอากาศครับผม ภายในก็ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียง นะ หลายอย่างมากครับ เครื่องจักรในเมืองไทยนี่ถือว่า เปิดโอกาสให้กับ เครื่องจักรจากต่างประเทศนี่เข้ามาตีตลาด ค่อนข้างที่จะพอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในค่ายจากเมืองจีนนี่หลายยี่ห้อเลยนะครับ หลักๆก็มีซานี่ XCMG ครับ ที่เราเคยได้ยินชื่อเสียงของเขานะครับผม มาแบรนด์นี่ก็ของจากเมืองจีนกัน Liu Gong เอาละไม่เป็นไรครับผม อะไรที่เป็นของจีนแล้วบางท่านก็อาจจะว่าเป็น ของ โนเนมนะครับแต่ทุกวันนี้นี่ ของจากเมืองจีนกลับกลายเป็นของดีครับ ของดียังไงครับผม มันก็ใช้งานได้ปกติครับ ไม่แพ้แบรนด์ญี่ปุ่นนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ให้คนไทยเราได้มีการ ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องจักรกลมาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ประกอบการนะครับผม ที่จะเลือกใช้รถ เอาผมเรียกว่าเกรดเดอร์กันแล้วกันนะ มันมีชื่อของเขาอยู่นะ อะไรเวลเกอร์นี่แหละ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละต้องขออภัยที่ไม่ทราบชื่อของเขานะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ใครทราบก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ก็ทำงานดีครับผมนี่ ปรับหน้าดินให้รถ10 ล้อได้ทำงาน ไม่ต้องใช้รถเกรด ได้งานดีนะครับ แมคโครตกงานเลย บูมยาว <laughs> เอาฝากกันไว้เท่านี้ครับผม ใครสนใจอยากจะซื้อมาใช้งานก็ 3,500,000 ครับ Liu Gong นะครับเอา บายบาย